เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
ขาหมูมาแล้วครับเสี่ย
เออเหอมันย่องชื่นใจเลยสิ
และนี่ซาลาเปาครับเสี่ย
เออเฮ้ยบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วก็เริ่มมันโถพูดถึงซาลาเปาแล้วแสลงใจเว้ย
ใช่ มันทำให้นึกถึงซอชูชี
เสี่ย เสี่ยกินกินนอนนอนแบบนี้เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เนี่ยฉันบอกให้ซื้ออาหารเสริมสุขภาพของฉันไปกินเนี่ย ก็ไม่ยอมซื้อ โอ้โหติด
นี่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าห้ามเอาอาหารขยะมาขายในร้านกวง
ขยะที่ไหน อาหารที่เสี่ยกินนี่ขยะทั้งนั้นเลยนะ ทั้งมันทั้งแป้งคอเลสเตอรอลทั้งนั้นเลย
เนี่ย
โอ้ย
เอ็งของตัว เพื่อเอาไอ้หนังกาคาบพริกนี่ไปทิ้งในขยะหน้าเสาไฟนู่นสิว่ารำคาญหูไว้ไม่อยากฟังมันพร่ำ
นี่นี่เด็ดเสียจำกุ้งแห้งหลานโกตันได้ไหมตอนเนี้ยมันกำลังกินอาหารเสริมสุขภาพของฉันอยู่นะ
นี่เองกำลังจะบอกว่าเองจะทำให้อ้วนดำนั้นกลายเป็นผอมดำได้ไง ถุยไม่มีทางสำเร็จหรอกเว้ย
อ้าวแล้วถ้าสำเร็จละเสี่ย
ใช้เวลาเท่าไหร่5 ปี 10 ปีหรือว่า20 ปี
3 วันนี่5 กิโล
โอ้โห3 วันนี่แสดงว่าเองต้องตัดไส้พร้อมคลี่มันทิ้งไปทั้งพวงใช่ไหม Impossible
อะแล้วถ้าฉันทำได้ล่ะ เสี่ยจะต้องซื้ออาหารเสริมของฉันสัก10 กระปุกนะ โอเคไหมล่ะ
แล้วถ้าเองทำไม่ได้ล่ะ
ฉันยินดีสละร่างกายให้เสี่ยเลย
โอ้โหกูนี่เสียทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนี่หว่าไม่เอาเออเฮ้ยถ้าทำไม่ได้เองมารับใช้กวงฟรี3 เดือนก็แล้วกัน
อ่ะ3 เดือนเลยเหรอ ก็ได้3 เดือนก็3 เดือน10 กระปุกนะ สัญญาแล้วนะ
โอ้ย
นมเปรี้ยวกล่องนึงจ้า
ได้ รสบลูเบอร์รี่ใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย เก่งจังเลยอะจำได้ด้วยว่าสำลีชอบรสบลูเบอรี่อะ ขอบใจนะ นี่จ้ะ
อุ้ยไม่เราไม่เอาตังค์สำลีอ่ะ
เอ้าทำไมอะเดี๋ยวโกตันกลับมาแล้วกุ้งแห้งจะโดนดุนะ
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกสำลีเราอยากเลี้ยงสำลีนะ
หรอ
ให้เราเลี้ยงนะ
ก็ได้ ขอบใจจ้ะ
กินเลยใช่ไหมเจาะให้ ตื่นเต้น
ขอบใจนะ
ครับ
กินไหมอ่ะ
ไม่เอาดีกว่าสำลี นี่กินเถอะ
กุ้งแห้งยังโกรธสำลีอยู่เหรอ คือสำลีขอโทษนะที่วันนั้นไม่ได้อยู่ฟังเพลงจนจบอ่ะ คือสำลีเขินนะ อยู่ดีๆก็มีคนมาแต่งเพลงให้อ่ะมันกระดาก
กระดาษ
ก็ใช่กระดาก
งั้น วันนี้อยากฟังเพลงไหมล่ะ เดี๋ยวเราร้องให้ฟังนะ
เอาสิ ได้
หน้าอย่างนี้ก็ยัง
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยสำลี เสียงหมูสับอะเฮ้ย
เฮ้ย
ล้อเล่น คือเราหิวอะสำลี วันนี้เราไม่ค่อยสะดวกแน่เลยเอาไว้วันหลังแล้วกันนะ
หรองั้นเดี๋ยวสำลีไปทำการบ้านก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย
ครับ โอ้ย
กุ้งแห้ง เป็นไง work ไหม
work บ้าเลยอะเจ๊ท้องเนี่ยผมร้องอย่างกับชักโครกแล้วอ่ะ ไม่กินแล้ว
โอ้ยกินต้องกินต่อจะรู้หรือเปล่าตอนนี้กุ้งแห้งอ่ะผอมเพรียวสู้ไปต้องเยอะเลยไม่งั้นไอ้สำลีไม่ยอมคุยด้วยนะสองตามันก็จะไม่แลด้วย
ผอมเลยเจ๊ผมยังไม่รู้สึกเลยว่าผมผอมอะฮะ
เอ้า นี่ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวนี่ตอนนี้หน้าเรียวเป็นพระเอกเกาหลีแล้วนะ
ต้องยังไงอ่ะ
เอ้ยเพราะฉะนั้นต้องซ้ำต้องซ้ำอีกหนึ่งกระปุกเลย อาหารเสริมนะจ๊ะต้องซ้ำ
ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรนี่ลูกค้าเต็มร้านของขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
นี่มันของกูหมดเลย
โอ้ยเงินกูเงินกูก็เหมือนกันนั่นแหละ อะนึกว่าถอดใจไม่อยากคบกับสำลีแล้ว
อุ้ยใครบอก <laughs> กินแล้วสำลีชอบไหม
สูบเลย
อุ้ยเอาเลยอะ รอแป๊บนึงเจ๊
ขอบคุณที่ใช้บริการรับรอง สำลีกลับมาหาทุกวันเลยชัวร์ป้าบ
ชัวร์แล้วเจ๊ แสบท้องอะเจ๊
โชคดีโชคดี โชคดีโชคดี น้ำหนักไอ้กุ้งแห้งอ่ะมันไม่ลดลงสักขีดเลยพี่ทำไงดีอ่ะ
ไม่เห็นยากเลยเอางี้นะ แกเอาน้ำเนี่ยไปให้มันกิน
อะไรอะพี่เพชร
สเลดไง
อีสกปรกอ่ะจะเล่นคุณใสกันเหรอแหละ
เดี๋ยวไอ้จอดถ้าเกิดฉันเป็นเสียกวงนะแกโดนตีหัวอย่างนี้ไปแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
จะบ้าหรือเปล่าเขาเรียกว่าสลอด
เอา
เอาไปให้มันกินเลยนะรับรองผอมทันตาเห็น
เหรอ จะดีเหรอพี่ถ้าเกิดกุ้งแห้งมันเป็นอะไรไปอ่ะเราจะไม่บาปกันเหรอ
งั้นไม่เป็นไร ไม่ต้องให้มันกินหรอกแต่แกก็เตรียมตัวไปเป็นขี้ข้าให้กับเสีย3 เดือนแล้วกัน
โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะให้มันกินเลยจ้ะ
มันต้องใช้อย่างนี้นะมัน
ที่สามเกลอหัวแข็งนี่วางแผนร้ายอีกแล้วฮะ พี่เทครับ ผมไปบอกพลอยใสนะครับ
เรื่องไม่มีคนดีไม่ได้เกิด ปล่อยเขาไปก่อน ถ้าเราไปขวางเนี่ยนะสามคนนี้ก็จะไม่ได้รับบทเรียน
พี่ แต่ว่า คือ งั้นผมก็ต้องขอหลบไปก่อนนะครับผมไม่อยากโกหกพลอยใสอะพี่นะ
ได้ไหม
ทำอะไรกันอะ
อ๋อกำลัง ประชุมท่าลำอยู่
ผ้าลำอะไรสุมหัวนินทากันจะชัดเลย
ลำไงลำเนี่ยลำท่าใหม่เลยลำตึงโจะตึงตึงจะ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 ตึงตึงตึง
กิเลสยิ่งหนักปัญญายิ่งเบา
เทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอ